ครับ อนุกรมฟูเรียร์ไซน์นะครับแบบฝึกหัดข้อแรกของเรานะครับ จงหาอนุกรมฟูเรียร์ไซน์ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสองบวก9โดยที่ x น้อยกว่า หรือเท่ากับ 1 และมากกว่าเท่ากับ 0 นะครับ จากนะครับ f(x) ของเราอ่ะจะเท่ากับซิกมาของ bn sin n pi x ส่วน l โดยที่ n เท่ากับ 1 ถึง infinity นะครับ จากโจทย์นะครับเราจะได้ค่า f(x) แล้วก็ l แล้วนะครับ l ของเราก็คือ 1 นะครับ เราสองค่านี้ไปแทนครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมาครับ พอเราแทนเสร็จปุ๊บเราก็กระจายไซน์เข้าครับ มันก็ได้ก้อนนี้ แล้วเราแยกคิดนะครับ 2 ก้อน ก้อนที่ 1 นะครับ เราแยกคิด อันนี้มันเห็นไหมครับว่ามันจะเป็น 2 ตัวคูณกันอยู่ เราก็เลยใช้สูตรลัดครับแล้วออกมาได้ตัวนี้ ต่อมาส่วนที่ 2 นะครับ อันนี้เราอินทิเกรตปกติเลยครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมาครับ พอได้ 2 ส่วนออกมาแล้วนะครับ แล้วก็เอา 2 ส่วนนี้นะครับ ไปประกอบตรงนี้เลยครับ พอเราประกอบ bn ของเรานะครับ แล้วก็จะได้ bn ของเราเท่ากับค่านี้เลยครับ แล้วจากนะครับ fx ของเราเนี่ยมันเท่ากับซิกมาของ bn sin n pi x โดยที่ n เท่ากับ 1 ถึง infinity นะครับ พอได้ bn แล้วนะครับ แล้วก็ bn ตรงนี้ ไปแทนใส่ใน bn แล้วครับ ก็ได้ตัวนี้ออกมาครับ คูณกับ sin n pi x โดยที่ n เท่ากับ 1 ถึง infinity ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากโจทย์นะคะ ให้หาอนุกรมฟูเรียร์โคไซน์ค่ะ ของฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x กำลังสอง โดยที่ x มากกว่าหรือเท่ากับ 0 และน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 ดังนั้นค่า L ของเราเนี่ยก็จะเท่ากับ 1 นะคะ ค่านี้ค่ะ อันดับแรกเราก็เขียนสูตรอนุกรมฟูเรียร์โคไซน์ก่อนค่ะ แล้วเนื่องจาก L เราเท่ากับ 1 เราก็เลยจะได้เป็นสูตรนี้มาค่ะ เสร็จแล้วทำการหาค่า a 0ค่ะ แล้วก็แทน L เท่ากับ 1 ลงไป แล้วก็แทนค่า f(x) ลงไปค่ะ แล้วก็ทำการอินทิเกรตก็จะได้เท่ากับ1ส่วน3ค่ะ ต่อมาเรามาหาค่า an ต่อนะคะ ค่า an เนี่ยก็คือสูตรนี้เลยค่ะ แล้วก็แทนค่า L เข้าไป แล้วก็แทน f(x) เข้าไปค่ะ ดังนั้นก็ทำการอินทิเกรตโดยวิธีทางลัดนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้ค่านี้ออกมา เสร็จแล้วก็นำค่านี้และค่านี้ค่ะ ก็คือ a 0กับ an มาแทนลงในสูตรของค่านี้ค่ะ เราก็จะได้คำตอบ
จากโจทย์นะคะ f(x) จะเท่ากับ sin x นะคะ เมื่อ x มากกว่า 0 และก็น้อยกว่า pi ค่ะ จงหาอนุกรมฟูเรียร์ไซน์ค่ะอนุกรมฟูเรียร์ไซน์ของ f(x) นะคะ จะอยู่ในรูปของผลรวมของ bn sin n pi x ส่วน l ค่ะ เมื่อเราทราบว่า l เท่ากับ pi นะคะ จะได้ว่า f(x) เท่ากับผลรวม bn sin nx ค่ะ เราหา bn ต่อนะคะ bn จะเท่ากับ 2 ส่วน pi นะคะ อินทิเกรตช่วง 0 ถึง l นะคะ f(x) sin nx dx ค่ะ เราทราบ l และ f(x) ค่ะ เราก็แทนลงไปเป็น 2 ส่วน pi นะคะ อินทิเกรตช่วง 0 ถึง pi ค่ะ sin x นะคะ คูณด้วย sin nx dx ค่ะ เราใช้คุณสมบัติ sin a คูณ sin b นะคะ จะเท่ากับเศษ1ส่วน2 cos a ลบ b ลบ cos a บวก b ค่ะ เราก็แทนลงไปจะได้เป็น 2 ส่วนพายนะคะอินทิเกรตช่วง 0 ถึงพายค่ะ ส่วน1ส่วน2 cos 1ลบ n นะคะคูณ x ค่ะ ลบด้วย cos 1บวก n คูณ x dx ค่ะ เสร็จแล้วเราอินทิเกรตต่อค่ะ ซึ่งอินทิเกรตจะได้อยู่ในรูปนี้ค่ะ คือ 1 ส่วนพายนะคะ คูณด้วยไซน์นะคะ1ลบ n x นะคะ ส่วนด้วย1ลบ n ค่ะ ลบด้วยไซน์1บวก n x นะคะ ส่วนด้วย1บวก n ค่ะ อินทิเกรตในช่วง 0 ถึงพายค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาช่วง 0 ถึงพายค่ะ แทนลงไปจะได้เป็น 1 ส่วนพายนะคะไซน์1ลบ n พายค่ะ ส่วนด้วย1ลบ n ค่ะ แล้วก็ลบด้วยไซน์1บวก n พายนะคะ ส่วนด้วย1บวก n นะคะ ซึ่ง0นะคะ เราก็จะได้เป็นไซน์0ซึ่งได้0ค่ะ เสร็จแล้วก็จัดรูปนะคะ ได้อยู่เป็น2ไซน์ n พายนะคะ คูณส่วนด้วยพายนะคะ คูณด้วย1ลบ n กำลังสองค่ะ ดังนั้น f(x) นะคะจะเท่ากับผลรวมของ2ไซน์ n พายค่ะ ส่วนด้วยพายนะคะ คูณด้วย1ลบ n กำลังสองทั้งหมดคูณด้วยไซน์ n x ค่ะ